สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ในถังนี้ก็จะเป็นผลจากการที่เราเอาเปลือกมังคุดมาหมักทิ้งไว้นะครับ เราหมักทิ้งไว้ได้เกือบจะสองเดือนแล้วครับ ตอนนี้จุลินทรีย์ต่างๆเขาก็ทำการย่อยสลายนะครับ เอาธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในเปลือกมังคุดออกมา รวมทั้ง สารบางอย่างที่อยู่ในเปลือกมังคุดซึ่งมีรสฝาดนั่นเอง ประโยชน์ของน้ำหมักเปลือกมังคุดนะครับ ซึ่งมีรสฝาดนั้นจะมีประโยชน์ในแง่ของการยับยั้งเชื้อราต่างๆนะครับ เราก็จะใช้น้ำหมักเปลือกมังคุดนี่แหละครับ ไปพ่นใส่ ต้นทุเรียนนะครับ หรือว่าพืชผักชนิดอื่นๆก็ได้ เพื่อเป็นการยับยั้งเชื้อราที่เกิดขึ้นในฤดูฝนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจับดูว่าในน้ำหมักนี้ สีเขาจะเป็นอย่างไร ที่เห็นอยู่ข้างบนนี้จะเป็นวุ้นนะครับ จะเป็นลักษณะวุ้นของความฝาดของเปลือกมังคุดนั่นเอง แต่ว่าน้ำเปลือกมังคุดนั้นจะเป็นสีแดงสดใสงามมากนะครับ อัตราในการที่เราจะนำไปใช้พ่นใส่ต้นทุเรียนหรือพืชผักชนิดอื่นๆ เราก็จะใช้ในลักษณะ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ทำการพ่นได้เลย โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกชุกฝนตกกระหน่ำนั้นเชื้อรา ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไฟทอปธาราหรือเชื้อราฟิวซาเรียมเขาก็จะ ได้โอกาสในการระบาดนะครับ แต่ถ้าเราพ่นใส่เป็นประจำสม่ำเสมอนี่โอกาสที่เขาจะขยายตัวนั้นก็จะน้อยลงนะครับ เป็นการยับยั้งนะครับ วิธีในการพ่นพ่นใส่ทั้งใบทั้งต้นทั้งกิ่งนะครับพ่นลงดินก็ได้ เพราะว่าเชื้อ ต่างๆที่เราใช้ในการหมัก เปลือกมังคุดนั้นเขาก็จะสถิตอยู่ตามดินนะครับ ป้องกันยับยั้งเชื้อราได้เป็นอย่างดี นี่ครับสภาพใบทุเรียนของเราในช่วงที่เพิ่งจะได้รับแสงแดดมาวันสองวันที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ย ก็ใบเขาจะสดใสนะครับ บางต้นนะครับที่ใบหนาทึบจนเกินไปนั้นช่วงฝนตกต่อเนื่องเกือบสองเดือนนี่ก็จะทำให้เกิดเชื้อราได้เช่นกันนะครับ เราพ่นไม่ได้เนื่องจากว่าฝนมันตกทุกวัน แต่ถ้าโอกาสที่มีแสงแดดหรือฝนหยุดตกเราก็ทำการพ่นครับ ใบจะสะอาดสะอ้านอย่างนี้นะครับ เชื้อราใบติดเชื้อราไฟท็อปก็ไม่มีโอกาสที่จะระบาดได้เต็มที่ด้วยเหตุที่เราใช้ชีวภัณฑ์หรือว่าสมุนไพรต่างๆในการพ่นใส่ต้นทุเรียน ต้นนี้ก็จะมีอายุได้ ครบหกปีนะครับในปีนี้ แล้วเราก็จะลุ้นเอาดอกในฤดูกาลนี้นะครับ บึงกาฬโชคดีครับวันนี้มีแสงแดดผ่านตรงนั้นที่เป็นใบแห้งๆนั้นเป็นเพราะว่าเราแต่งกิ่งลงมานะครับ สัปดาห์ก่อนเราแต่งกิ่งออกมานะครับนี่ก็จะเป็นใบร่องรอยที่เราตัด นี่ครับสภาพใบก็จะสวยงามโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ